โอ้ ไม่ได้ละไม่ได้ละ สวัสดีครับวันนี้กลับมากับ SC Film Crew นะครับ ผมซันจาก SC Film Crew วันนี้เราจะมาขับรถ อีกครั้ง วันนี้มากับ Ford Ranger Wildtrak วันนี้เราจะไปลุยกันที่เขากระโจมไปลอง offroadtest กับ Ford Ranger นะครับ และถ้าเห็นคนข้างหลังนั้น สวัสดีพี่หมี ตอนนี้เราก็เข้ามาเส้นทางที่จะถึงเขากระโจมแล้วนะฮะ เรามาพูดถึงรถคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้ Ford Ranger Wildtrak นะครับ 3.2 ลิตร 5 สูบ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แรงม้ามี 200 แรงม้ากับแรงบิด 470 นิวตันเมตร ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวสำหรับรถ กระบะอย่างนี้ ถึงด่านแล้วถึงด่านแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตีนเขากระโจมแล้วนะครับ กับรถพวกเราทั้งแก๊งเลย ตอนนี้เรากำลังเอาลมออกเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยในการ ขับ offroad
มึงมีตัววัดเหรอ
ไอเด็กในนิกอนเนี่ย
เราไปดู VX80 เนี่ย VX80
ไอ้เหี้ยเข้าไปของยากเลยวะ
มึงหมุนหัวไม่ได้เหรอ ตอนนี้นะครับเราเริ่มขึ้นมาบนเขากระโจมแล้วครับ กับทางที่เริ่มที่จะดู น่ากลัวแล้ว โอ้โหทาง เรามาดูว่าเครื่อง 3,200 200 แรงม้ากับ 470 นิวตันเมตรจะไปได้ไหม น่าจะสบายไม่ยากเท่าไหร่ คันที่เราเป็นห่วงเนี่ย น่าจะเป็น Fortuner 2.8 ข้างหลัง โค้งแคบโค้งแคบโค้งแคบ ข้างหลังนะเป็น Fortuner 2.8 นะครับ กับ Toyota Land Cruiser ที่เป็นเครื่อง 4.2 ดีเซ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มกลัวนิดหน่อยกับสภาพอากาศแล้วนะฮะ เพราะสภาพอากาศตอนนี้มันดูไม่ค่อยที่จะเป็นใจกับพวกเราเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีรถที่เป็น offroad ยางใส่ยาง offroad 2คัน แต่ Fortuner คันกลางเนี่ยเป็นยาง high terrain ปกตินะฮะ เราก็ซัดกันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ford ก็ดูจะทำได้ดีในการขึ้นเขาอะนะ โอ้โหมันฟรีทิ้งเลยเทมากอะขึ้นไม่ได้แน่เลยพี่หมี โอ้ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ใส่โฟก่อนใส่โฟก่อน Holy hell
จุดกลับใจ
โหรู้แล้วทำไมเขาต้องให้ใช้โฟโล อ่ะตอนนี้เราขึ้นมาถึงตรงกลางทางแล้วเจ้าพ่อเขาคอดถ่ายรูปเล่นดูวิว วิวค่อนข้างที่จะดี เอโคป่ะเอโคป่ะ
ตายอยู่
ตอนนี้ทางที่ขึ้นมาเนี่ยยากมากไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
สุดๆ
ตอนแรกนึกว่ามันจะง่ายดูจากวิดีโอแล้วว่ามันไม่น่ายากหรอก
โอ้โหไม่ง่าย มันไม่ง่ายเพื่อน
ตอนแรกกะว่าเฮ้ยขับสองมาก็สบาย
ชิวๆอ่ะ
ขึ้นโฟโลมาแต่เมื่อกี้เลย
กูอยู่ มึง
ไม่ไหวว่ะปวดตับเลยชนะมันดิ้น
กูอยู่ในรถกูอยู่เงี้ย ตอนแรกนั่งแบบนั่งชิวๆอยู่สักพักนึงมึงกูไปนั่งคาดเข็มขัดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวทางขึ้นเนี้ยหินมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะลื่น เราอาจจะต้องรีบขึ้นไปก่อนฝนตก
เออใช่
แต่ไม่น่าตกหรอกดูจากท่าแล้ว
โอ้โหนู่น
มันแค่มืดๆอย่างเดียว
ไม่แค่มืดๆเฉยๆ ต้อง disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าเราก็ไม่ใช่ professional off-road driver แต่อะไร เราเป็น เรียกได้ว่า beginner เลยแล้วกันนะ เพราะเราอยากมาลอง test ความสามารถของตัว รถ Ford Ranger นะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงลานหิน2แล้วครับ ฟรีเหรอ
โฟโลก็ฟรีแล้วอ่ะ เดี๋ยวไอ้วิลลี่ยากแน่ๆ ดูหินข้างหน้ากูให้หน่อยเจ
วางมาได้ ซ้ายนิดซ้ายนิด ลองข้างนะ ข้างหน้าซ้ายหน่อย ขึ้นเลย
ตอนนี้นะครับ เกิด ความยากขึ้นในการ ขึ้นเนินพันนิดหน่อยเราก็เลยจะ reset group ให้ Land Cruiser ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยว เอา Fortuner ตาม ไปแล้วเว้ย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนสุดของเขากระโจมแล้วนะครับนี่เราก็ จอดพักกินข้าวกินน้ำกันอยู่ ดูเช็คสภาพกันก่อน เละไม่เหลือสักคัน นี่ก็ปิกนิกกันอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
ทำไมปองทองสีได้ไงวะ
แบบปืนที่เขายึดมาแล้วเขาขายของกูขายกูต่อ เพิ่มวันไหนมึงพูดไงแม่งจับกูไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูว่าขึ้นยากแล้วแต่เดี๋ยวสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือตอนลงเพราะว่าทางที่เราขึ้นมาถ้า เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลื่นและมีหินเยอะ ตอนลงเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะน่ากลัวใช้ได้ ลองดูว่า เราพวกที่ไม่มี skill ในการขับรถ offroad สักคนจะเป็นยังไง และตอนนี้นะครับเราก็ลงมา จาก ที่เขากระโจมแล้ว ตอนนี้เราลงมาอยู่ในอำเภอสวนผึ้งแล้วกำลัง ขับรถกลับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรา สรุปวันนี้ มันมากมันไหม
โคตรมัน
น่าจะเป็นวันที่มันของหลายๆคนของทั้งแก๊งอ่ะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้เป็นพวกที่ ขับ offroad กันเก่งแล้วก็ไม่เคยขับ offroad อ่ะพูดตรงๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เจอกันหนักหน่วงกันที่เขากระโจมเลย ก็ได้รู้ว่า Ford Ranger 3.2 Wildtrak ขับ offroad สุดยอด สำหรับคนที่ไม่มี skill ในการขับ offroad เลยก็ถือว่าขับได้ดีนะ แล้วก็ขับบนถนนก็ยังไม่พูดเดี๋ยวเรามีรายการรีวิวเต็มๆของคันนี้อีกที อ่ะ เราก็คงจบกันแค่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวขับรถกลับก็คงไม่มีอะไรแล้ว เจอกัน vlog หน้าถ้ายังจะมี เพราะว่าเดี๋ยวรายการขับรถมันก็จะย้ายไปอยู่ใน รายการจริงๆละ ปีหน้า เจอกัน Peace หายแล้วตอนนี้นะครับ เรากำลัง ลงเขากระโจมกันแล้ว มาดูกันว่า โอ้โอ้ลื่นลื่น หลุมใหญ่หลุมใหญ่ จะหักขวาไอ้ขวาซ้ายไหม ลื่นนะลื่นลื่น